สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการโบราณนานานะครับ ทางช่อง YouTube งานศิลปะวัฒนธรรมราชมงคลพระนครนะครับ และสำหรับวันนี้เราพบกันเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ พร้อมกับแขกรับเชิญที่คุ้นเคยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมศิริวัฒน์ สายสุนทร จากงานศิลปะวัฒนธรรม และแขกรับเชิญของเรา
ครับ เช่นเคยนะครับ หนุ่มหน้ามนคนเดิม เกียรติไกรสรแก้วสามารถนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาชมรมศิลปะวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับผม
ครับ เราพบเจอกันอีกแล้วนะครับ คุณพร้อมจากคราวที่แล้วเพิ่งเจอกันไปหยกๆนะครับ
ใช่ครับ
กับ
ใช่ครับ
วันพืชมงคล
วันพืชมงคลที่ผ่านมาครับ
ครับ สำหรับวันนี้รู้สึกห้องส่งของเราจะมีความสวยงามนะครับ เพราะเพราะ
ผิดปกตินะครับ
ใช่ เพราะว่ามีสิ่งนี้นะครับ
มีสิ่งนี้มา เอ๊ะ คืออะไรเอ่ย
คืออะไรนะครับ ต้องให้คุณพร้อมช่วยอธิบายให้เราแล้วล่ะครับ
มา เล่าให้ฟังในวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาเลยไหมครับ เราเรียกว่าอะไร
เอาเลยครับ
เรียกว่าอันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเรียกโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเรียกในศัพท์ของเอ่อวิถีชีวิตของคนไทยเราเนี่ย เรียกว่าโคมแขวน หรือเรียกว่าเครื่องแขวนซึ่งก็อาจจะมีเอ่อมีหลากหลายประเภทนะครับ
โคมแขวน ครับ
เช่นเป็นโคมแขวน เครื่องแขวน หรือว่าเป็นวิมานพระอินทร์ เป็นตาข่ายหน้าช้างอะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าเราเห็นอันนี้นะครับ ปรากฏในวันวันหนึ่ง จะไม่ได้เรียกว่าโคมแขวน จะเรียกว่าโคมตรา ซึ่งเอ๊ะ จะเรียกในวันไหนล่ะ
อืม
ก็จะเรียกในวันวิสาขบูชา ในวันวิสาขะ
จำจำเพาะจำเพาะเป็นวันวิสาขบูชา
ใช่ครับ ถ้าเป็นวันวิสาขบูชาเห็นอันนี้เนี่ย ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังจะต้องเรียกว่าโคมตรา จะไม่ได้เรียกว่าเครื่องแขวนหรือโคมแขวนนะครับ
อืมเดี๋ยวนะครับ ต้องให้คุณพร้อมช่วยอธิบายนิดนึงครับ ระหว่างคำว่าเครื่องแขวนและโคมแขวนมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องแขวนกับกับโคมแขวนเนี่ยก็จะต่างที่ในตัวของรูปแบบ แต่ว่าฟังก์ชันก็จะเหมือนกันก็คือก็คือร้อยขึ้นมาเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อจะเอ่อติดตั้งนะครับ เพื่อจะหนึ่งนะครับฟังก์ชันแรกก็คือเพื่อที่จะประดับตามอาคารบ้านเรือนหรือหรือว่าเอ่อสถานที่สำคัญต่างๆ เพื่อความสวยงาม กับอันที่สองถ้าเป็นเมื่ออดีตการเนี่ยครับก็เพิ่มบรรยากาศก็คือเพิ่มความหอม จริงๆแล้วเนี่ยโคมแขวนพวกนี้เราจะเห็นว่าจะถูกติดไว้ตามถ้าปัจจุบันนะฮะเราจะเห็นอยู่ตามโบสถ์วิหารนะครับ ตามซุ้มประตูหน้าต่างต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำจากของที่เป็นของสด ดอกไม้สดใช่ไหมครับ ซึ่งก็ เราเห็นว่าก็เป็นพืชที่อยู่ในท้องถิ่นหลังบ้านเราอาจจะมีกันทุกคนนะครับ ดอกจำปาจำปีกุหลาบมอนดอกรักดอกพุดดอกมะลิอย่างนี้ครับ
อืม
ซึ่งเมื่อแขวนที่ตรงหน้าต่างใช่ไหมครับผมโดนลมพัดไปมาเนี่ยนอกจากจะให้ความสวยงามแล้วเนี่ยก็ยังให้กลิ่นที่หอมด้วยนะครับกลิ่นก็จะอวนอยู่ นะครับในพื้นที่นั้นๆ บริเวณนั้นๆ แต่เมื่อกี้ที่บอกว่ามันจะต่างกันยังไงก็จะต่างกันที่รูปแบบบางรูปแบบเป็นทรงโคมก็เป็นโคมแขวน บางรูปแบบเป็นเออเป็นถ้าในเออภาษาฝรั่งอาจจะเรียกว่าโมบายอย่างเงี้ยครับโมบายคือเออประดับตกแต่งอยู่ตรงหน้าต่างก็อาจจะเรียกว่าวิมานพระอินทร์หรือว่าเป็นจระเข้เป็นอะไรก็ตามแต่ตามรูปแบบนะครับผม
อืม ครับ แล้วที่คุณพร้อมบอกว่า อันนี้ใช้ในวัน วิสาขบูชาทำไมต้องเป็นวันวิสาขบูชาครับ
ถ้าเป็นก็อย่างที่บอกว่าคือรูปแบบเหมือนกันแต่ถ้าอยู่นอกวันวิสาขบูชาเรียกว่าโคมแขวนเครื่องแขวนแต่ถ้าพูดในเอ่อมิในเอ่อในตอนที่อยู่ในวันวิสาขบูชาเนี่ยจะเรียกว่าโคมตรา
อืม อืมถ้าชื่อว่าโคมตราใช่ไหมครับโคมโอเคอันนี้โคมละเป็นโคมละแล้วตราอ่า
ใช่ครับ เป็นโคมใช่แล้วตราอยู่ไหน ตราเนี่ยคือตราเนี่ยตรออาตรานะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตาที่แปลว่าดวงดวงตาตรานี่ก็คือตรง
ตราที่เป็นดวงตราแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับตรานี้ก็มาจากคำว่าตราสัญลักษณ์ ทีนี้ต้องท้อต้องต้องเท้าความเข้าไปว่าโคมตราเนี่ยปาปรากฏขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งที่เห็นชัดเจนเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนก็ในสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชานะครับซึ่ง แน่นอนว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เนี่ยก่อนที่จะเอ่อ จะ ผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ยจะต้องผ่านพิธีสำคัญอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าพิธีประกาศตนเป็นพุทธมามกะ
อืม
ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกหมายความว่าจะทรงอุปถัมภ์ค้ำจุนพระเออทุกศาสนาที่อยู่ในพระราชอาณาจักรของท่าน คือไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูจะทรงอุปถัมภ์ทั้งหมดแต่จะทรงประกาศตัวชัดเจนว่าตัวของข้าพเจ้าเองเนี่ยทรงเป็นพุทธมามกะคือเป็นผู้ที่เลื่อมใสนับถือในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเมื่อถึงการ ถึงวันวิสาขบูชาซึ่งวิสาขบูชาก็คือวันประสูติวันตรัสรู้และวันปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับก็ก็จะทรงนะครับทรงให้ตั้งการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชานะครับซึ่งจะกระทำขึ้นที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังหรือว่าวัดพระแก้วนี่เองทีนี้เนี่ยมันมาเกี่ยวกับโคมตราได้อย่างไร ก็ก็ในวันนั้นนะครับเราก็จะมีการเนี่ย เออจุดแสงสว่างนะครับทำไมต้องแสงสว่างเพราะว่าวิสาขบูชาจะต้องมีการเวียนเทียนใช่ไหมครับก็ถ้าเผื่อว่าในยุคก่อนเนี่ยเราอาจจะจะไม่ได้มีแสงแสงสว่างมากพอนะครับก็ มีการจุดจุดจุดแสงสว่างเพื่อที่จะให้ความสว่างในการเข้าไปใช้พื้นที่ของวัดในช่วงกลางคืนเพราะเราจะต้องเวียนเทียนใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย ก็มีการเชิญชวนเชิญชวนเชิญชวนให้เออหน่วยงานต่างๆข้าราชการนะครับจากเออจากจากจากกรมต่างๆกระทรวงต่างๆหรือแม้แต่จากวังเจ้านายพระองค์ต่างๆอย่างเงี้ยครับ ให้ประดิษฐ์เอ่อให้ประดิษฐ์โคมเป็นโคมเนี่ยครับเพื่อจะมาห้อยตามพับพราศาลารายระเบียงพระอุโบสถรายรอบวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแต่โดยในก็คือเพื่อเพิ่มความสว่างไสวของพื้นที่โดยรอบอย่างนี้ครับ ทีนี้เนี่ยเอ๊ะแล้วทำไมถึงเรียกว่าโคมตราเพราะว่าจริงๆแล้วโดยฟังก์ชันเนี่ยก็คือการการเอ่อถวายโคมโคมไฟเพื่อจะให้เกิดแสงสว่างแต่ก็อย่างว่านะครับว่าไทยเราเป็นชาติที่มีอารยะใช่ไหมครับผมเราก็เอ๊ะประดิษฐ์โคมเฉยๆเนี่ยไม่ได้หรอกเราก็ต้องแบบประดิษฐ์ประดอยใช่ไหมครับผมก็มีการเนี่ยเข้าไปเอ่อข้างในสวน
อืม
หลังบ้านก็ไปหานะครับวัสดุเออเออวัสดุที่เราสามารถจะหาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงไม้ไผ่นะครับดอกไม้นะครับเช่นดอกบานไม่รู้โรยดอกจำปาจำปีดอกเข็มกุหลาบมอนดอกรักดอกพุดเป็นต้นซึ่งในภาพก็เป็นเนี่ยครับดอกจำปาใช่ไหมครับกลีบของดอกดาวเรืองนะครับดอกเข็มดอกรักดอกพุดอย่างนี้เป็นต้นเอามาร้อยนะครับเอามาร้อยเอามาจีบเอามามัดอะไรก็ตามแต่เนี่ยเพื่อตกแต่งโคมเนี่ยนั้นเนี่ยให้มีความสวยงามไปด้วยโดยในนะครับว่าถ้าเราเนี่ยตั้งใจที่จะไม่ว่าจะเป็นปรุงอาหารตั้งใจนะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยความสวยงามนะครับหรือแม้แต่ประดิษฐ์โคมที่มีความสวยงามนะครับวิจิตรอย่างนี้ก็เพื่อจะถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้เป็นพุทธบูชานะครับด้วยความที่เราเนี่ยมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างนี้ครับซึ่งซึ่งซึ่งในภาพที่เราจะเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับก็จะเป็นโคมเป็นโคมไฟเนี่ยห้อยอยู่บนเอ่อชายของศาลารายศาลารายก็มาจากศาลาที่เรียงรายอยู่โดยรอบพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับซึ่งถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยครับก็จะเห็นว่าจะเป็นตราของหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าตราของกระทรวงศึกษาธิการตราของกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าหน่วยงานต่างๆเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ เหตุการณ์ในรูปนี้ตั้งแต่ยุคไหนครับ
เออเหตุการณ์ที่อยู่ในรูปนี้เป็นเหตุการณ์ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับผม ครับทีนี้เนี่ยเออพอล่วงมาในเออสมัย รัชกาลรัชกาลที่เก้าเนี่ยครับก็เออถ้าเท่าที่เห็นในหลักฐานปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้มีหนังสือเวียนนะครับเชิญชวนให้หน่วยงานเนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับว่าให้ร่วมกันเนี่ยประดิษฐ์โคมตาเนี่ยเอาไปเอ่อถวายเอ่อที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะครับผมซึ่งซึ่งจากภาพที่เห็นว่าก็เป็นโคมแล้วก็มีตราจึงเรียกว่าโคมตราจริงๆนะครับผม
ปีนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบสามเอ๊ะ
สิบสาม
ปีนั้นมีเหตุการณ์อะไรสำคัญที่ที่ทำให้เหตุ การ รื้อฟื้น มีการรื้อฟื้นการ ประดับโคมตราในวันวิสาขบูชาด้วยไหมครับ
ก็ก็จริงๆจะเรียกว่าจะไม่เชิงว่าเป็นการเป็นการฟื้นขึ้นมาเพราะว่าก็ยังกระกระทำอยู่เรื่อยมาตลอดแต่ผมมองว่าเป็นนัยยะของการที่เออเป็นการย้ำเป็นการย้ำความเออ ทรงจำนะครับว่าเออก็เป็นว่าเป็นงานที่เราจะต้องทำทุกปีแล้วก็ปีนี้ก็เป็นการแบบว่าเชิญชวนนะครับอย่างเป็น
ทางการ
ทางการนะครับให้หน่วยงานหรือว่าภาคเอกชนทั้งหลายเนี่ยได้ร่วมกันนะครับประดิษฐ์โคมตาแต่เนี่ยพอย้อนกลับมาเนี่ยในปัจจุบันที่เรามีชีวิตทันอยู่เนี่ย สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยประมาณนะครับว่าก็ก็ได้มีนะครับมีการประกาศเชิญชวนโดยสำนักพระราชวังนะครับว่าขอเชิญชวนเนี่ยให้ หน่วยงานนะครับหรือว่าคณะบุคคล ต่างๆเนี่ยได้ประดิษฐ์โคมตราเนี่ยครับเพื่อเอ่อมาเอ่อมาถวายนะครับเรียกว่าโดยเสด็จพระราชกุศลก็คือร่วมทำบุญกับเอ่อพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับก็มีการเนี่ยเอ่อออกประกาศเชิญชวนให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยได้ประดิษฐ์โคมตราเนี่ยเอาไปถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในช่วงระหว่างการบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชานะครับ
และนี่ก็คือ โคมตรา
โคมตรานะครับ
ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเราเนี่ย
ใช่ครับ ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเรานะครับซึ่งก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรนะครับในหน่วยงานต่างๆนะครับเรียกเรียกได้ว่านะครับเป็นเป็นงานที่ที่ที่เกิดจากความศรัทธาใช่ไหมครับโดยปีนี้เนี่ยโต้โผหลักเป็นชมรมศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมเป็นเอ่อเป็น เป็น โต้โผในการทำใช่ไหมครับแต่ว่าก็เกิดจากการรวมใจซึ่งเราก็ทำมาหลายปีนะครับปีนี้น่าจะเข้าปีที่หกหรือเจ็ดแล้วโดยประมาณอย่างนี้ครับผม
ครับ
ทีนี้มีมีอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าเสริมพี่ป๊อปครับซึ่งคิดว่าเอ๊ะก็เป็นก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะให้มันมีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อกี้เราเราเราบอกว่า ย้อนกลับไปในสมัยล้นล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยครับ
ครับ
การพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาเนี่ยครับนอกจากเรื่องของการประดิษฐ์โคมตราแล้วนะครับ เออเป็นที่ทราบกันกันดีนะครับว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ทรงส่งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอนะครับหรือว่า พระเจ้าลูกยาเธอเนี่ยหลายพระองค์ไปศึกษาต่างประเทศ
อืม
หนึ่งในนั้นนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์สำคัญพระองค์หนึ่งเนี่ยคือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ก็ก็ได้ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ได้ส่งนะครับไปเอ่อเมื่อถึงวัยที่สมควรจะได้รับการศึกษาก็คือประมาณสิบขวบอย่างเงี้ยครับก็พอจะเอ่อเขียนอ่านอาบน้ำดูแลตัวเองได้นะครับก็ส่งนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นี้เนี่ย
อืม
ไปศึกษาต่อนะครับที่ประเทศอังกฤษไปศึกษาด้านการทหารอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นที่ทราบกันกันดีนะครับว่าก็ทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับอยู่เป็นเวลาเนี่ย ร่วมสิบปีเลยนะครับซึ่ง แน่นอนนะครับว่าที่ประเทศอังกฤษนั้นนะครับเป็นประเทศที่ส่วนใหญ่นะครับนับถือศาสนา คริสต์ใช่ไหมครับซึ่งเอ่อเอ่อด้วยความเป็นศาสนาคริสต์เนี่ยก็มีหลายนิกายใช่ไหมครับเท่าที่ผมนึกออกก็จะมีเอ่อ
ใช่ครับ
โรมันคาทอลิกมีโปรเตสแตนต์แล้วก็น่าจะมีออร์โธดอกซ์ใช่ไหมครับผมแต่ว่าพิเศษที่ประเทศอังกฤษที่ประเทศอังกฤษเนี่ยอันนี้นอกนอกเรื่องแตกไปอีกจะอยากจะเล่า
ครับ
ที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ก็ทรงตั้งนะครับเออนิกายของตัวเองเลยที่ประเทศอังกฤษนี่แหละเรียกว่า Church of England
อืม
ใช่ไหมครับเป็นศาสนจักรของอังกฤษเลยนะครับผมนั้นก็มีผู้นำศาสนา เออ Church of England เนี่ยอยู่ที่อังกฤษโดยเฉพาะเลยอันนี้สิ่งที่จะเล่าก็คือว่าเทศกาลสำคัญของศาสนาคริสต์เนี่ยนอกจากเป็น Thanksgiving หรือเทศกาลอะไรก็ตามแต่เนี่ย สิ่งที่ทุกคนนึกออกนะครับทั่วโลกนึกออกก็คือเทศกาลคริสต์มาสคริสต์มาสก็คือวันประสูติของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมซึ่งเราเรียกว่าเออเรียกว่าวันพระคริสตสมภพใช่ไหมครับก็คือเป็นการแสดงความยินดีเฉลิมฉลองในการที่ในการมาบังเกิดของ
ครับ พระเยซู
พระเยซูใช่ไหมครับผมก็มีการส่งบัตรอวยพร บัตรอวยพรพูดแล้วก็ขนลุก <laughs> เมื่อมีการส่งบัตรนะครับเพื่อจะส่งความปรารถนาดีที่เราเห็นนะครับเป็น Season Greeting นะครับ Merry Christmas and Happy New Year อย่างนี้ครับก็มีการส่งบัตรไป ทีนี้เนี่ย ก็หลังจากที่ล้นเกล้ารัชกาลที่หกเนี่ย ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษในระหว่างที่ทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ผมพูดแล้วขนลุกเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่ทรงคาดฝัน ว่าจะเกิดว่าจะว่าจะมีสิ่งที่จะใหญ่ที่จะส่งผลกับชีวิตของพระองค์ไปอีกตลอดชีวิตเลยก็คือว่า ในในคราวนั้นที่ผมพูดแล้วขนลุกจริงๆว่า <laughs> ในคราวนั้นที่เออเสด็จไปประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ขณะนั้นประเทศไทยเราเนี่ยได้ยกเลิกการการตั้งตำแหน่งวังหน้าคือมีวังหลวงวังหน้าและวังหลัง
ครับ
วังหน้าคืออะไรก็คือผู้ที่ถ้าเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วก็อาจจะถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเออพระมหากษัตริย์เนี่ยก็คือวังหลวงเนี่ยมีเหตุที่อันไม่สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ได้หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะต้องมีวังหน้าขึ้นมาทำหน้าที่คิงแทนหรือว่ามาสืบราชสมบัติต่อเป็นผู้สืบราชบัลลังก์ ในสมัยรัชกาลที่ห้าก็ได้มีการยกเลิกตำแหน่งนี้ไปคือยกเลิกทั้งวังวังทั้งวังหน้าวังหลังไปแล้วเปลี่ยนมาเป็นเอ่อการตั้งสยามกุฎราชกุมารเป็นครั้งแรกก็คือเป็น Crown Prince ใช่ไหมครับสยามกุฎราชกุมารซึ่งณขนาดนั้นน่ะวันนั้นวันที่ล้นเกล้ารัชกาลที่หกเนี่ย เสด็จไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยก็คือสยามใน ขณะนั้นเนี่ย ได้มีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยพระองค์แรกเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพมหานครเรียกว่าสมเด็จพระบรมองค์ใหญ่ สมเด็จพระบรมองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์นั้นเนี่ยคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเนี่ยเป็นพระราชโอรสในรัชกาลรัชกาลที่ห้ากับสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาซึ่งในภายหลังจะกลายเป็นสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าใช่ไหมครับณวันนั้นเนี่ยในขณะที่ทรงที่รัชกาลรัชกาลที่หกเสด็จไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษเกิดเหตุการณ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์ที่หนึ่งคือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตเนี่ยเสด็จที่วงคตที่วงคตคืออะไรก็คือถึงแก่กรรม เหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงพระองค์ไปตลอดชีวิตคือพระองค์ได้นะครับได้รับการสถาปนาเป็นเสด็จพระบรมโอรสาธิราชต่อนะครับเพื่อความมั่นคงสถาพรของราชบัลลังก์ที่ประเทศอังกฤษนี้ครับวันหลังกลับมานะครับหลังกลับมาจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็ทรงมารับสิริราช เออมารับสิริราชสมบัติต่อจากรัชกาลที่ห้าภายหลังที่เออเสด็จสวรรคตไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามตุลาคมอย่างนี้ครับก็เมื่อทรงเป็นพระมหากษัตริย์ก็ทรงก็แน่ แน่นอนว่าในวันบรมราชาภิเษกก็จะต้องประกาศตนเป็นพุทธมามกะเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเมื่อประกาศตนว่าทรงเป็นพุทธมามกะก็จะต้องทรง ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับซึ่งหนึ่งในวาระสำคัญนั้นก็คือการพระราชพิธีวิสาขบูชาก็เช่นเดียวกันทีนี้ที่เล่ามาทั้งหมดก็คือว่าด้วยความที่ไปอยู่ประเทศอังกฤษมานานเนี่ยก็ทรงรับเอาธรรมเนียมมาใช่ไหมครับธรรมเนียมที่เราเคยพูดถึงก็คือว่าในวันเอ่อในวันพระคริสตสมภพมีการส่งบัตรอวยพรใช่ไหมครับผมส่งความสุขให้กันเนี่ยในสมัยของรัชกาลรัชกาลที่หกเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานบัตรอวยพรในในวันวิสาขบูชานะครับซึ่งวันวิสาขบูชาของเรานั้นเนี่ยของพุทธศาสนิกชนเนี่ย เราเราเรามองว่าพิเศษกว่าอีกเพราะว่า นอกจากจะรวม จะไม่รวมแค่วันประสูติเพราะเรามีทั้งวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานจึงมีธรรมเนียมว่า
ใช่ครับ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบัตรอวยพรเนื่องในวันวิสาขบูชา แล้วพระราชทานไปให้ใครก็ให้กับต่อพระบรมวงศานุวงศ์ข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้ใกล้ชิดนะครับเป็นการส่งทั้งความสุขแล้วก็เป็นการส่งเขาเรียกว่าเอ่อ คำมงคลนะครับเพราะว่าจะมีการเขียนทั้งภาษาไทยภาษาบาลีร้อยแก้วเป็นภาษามคธก็มีครับเพื่อหนึ่งเอ่อพระราชทานพระราชทานทั้งความสุขสองพระราชทานคติธรรมนะครับให้รำลึกถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชาก็คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงเป็นศาสดาของพุทธศาสนานะครับของเราอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเนี่ยภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นภาพบัตรอวยพรนะครับจากเอ่อจากรัชกาลรัชกาลที่หกนะครับที่พระราชทานให้กับเอ่อให้กับเอ่อบุคคลทั่วไปนะครับในในทุกๆเทศกาลวิสาขบูชาหรือในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชานะครับ
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันนะครับเอ่อวันนี้เองเนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวถ้าเรารอดูเย็นนี้นะครับคืนนี้ก็ได้ข่าวในพระราชสำนักทุกช่องเนี่ยในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินนะครับลงจากรถยนต์พระที่นั่งพระราชดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยระหว่างทางเราก็จะได้เห็นนะครับโคมตราที่สวยงามแบบนี้จากจำนวนจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยไปแขวนถวายเป็นพุทธบูชาอยู่ด้วยนะครับผมพี่ป๊อบ
อืม ครับ
อันนี้ก็ก็คิดว่าก็น่าจะหมดแล้วสำหรับสำหรับเกร็ดวันวิสาขบูชาในส่วนของโบราณนานาของเราที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง
โอ้เรียกได้ว่าฟังเพลินมากเลยนะครับสำหรับ
นะครับ
อี พี นี้แล้วก็สนุกมากเหมือนเดิมเลยคุณพร้อมครับแล้วก็เดี๋ยวรอชมเนาะรอรอชมนะครับครับและในวันนี้นะครับก็เราได้รับความรู้คู่ความสนุกมากเลยวันนี้ฟังสนุกเพลินมากเลยนะครับได้รู้เรื่องราวตั้งแต่อดีตว่าทำไมสิ่งนี้ที่เราเห็นว่าเป็นเครื่องแขวนอ่านอกจากเครื่องแขวนมีโคมแขวนอีกนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังเรียกว่าเป็นโคมตรา
ครับผม รอชม ใช่ครับผม
ซึ่งถ้าไม่บอกเนี่ย ไม่รู้เลยเอ๊ะไอ้ตราเนี่ยมันคือตราอะไร
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพร้อมอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับ
ใช่ครับผม
คุณกำลังอยู่ในรายการโบราณนานานะครับแล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งรายการนะครับรายการศาสนิกนะครับซึ่งในวันนี้ก็มีอีก อี พี นึงนะครับเป็นเรื่องของวันวิสาขบูชา
อืม ครับ
ครับซึ่งมีอาจารย์สุริยามากมูลแขกรับเชิญของเราก็มาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเช่น
อ๋อ
แม้ว่าเรารู้ว่าวันนี้เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานซึ่งตรงวันกันใช่ไหมครับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนอกจากนี้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเนี่ยยังมีสิ่งที่เรียกว่าสหชาติที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันกับพระพุทธเจ้า
ครับ อ๋อสาชาติ พระพุทธเจ้า
อยากรู้ว่าคืออะไรและมีอะไรบ้างนะครับต้องไปฟังฝากไว้ในอีกหนึ่งรายการนะครับรายการศาสนิกนะครับ
ครับ ศาสนิกนะครับผม
ครับผมและในวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ